กำลังร้องเพลงอยู่ ว่าไอ้กำลังตอนแรกเอาเปิดแฟนคลิป พูดว่าเป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะลิ้นชิวหา ใช่ปะ พูดจงพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจนขอให้หมอความ
จิจูรีบพาเด็กไปแล้วเราต้านไม่ไหวนะ
เป็นครูบาอาจารย์ใช่ปะ จะต้อง พิเคราะห์ให้เหมาะคำ ให้บอกพิเคราะห์ให้เหมาะคน วิเคราะห์ให้เหมาะคนอ่ะว่างง นั่งแม่ง หมายถึงว่านะ <laughs> ไอ้ที่สวยมาก เพราะตาเรามองไม่ค่อยได้หัวมาก จะกินแบบสะใจเลยนะหาครูใหม่ จะกินแบบกูเบื่อมากเลยเรื่อง18 บวกเนี่ย อร่อยมาก จริงๆอ่ะ ถ้าจะฉายใส่แผ่นสไลด์นะถ้าเป็นฉันนะ
ก็กงคนผู้นี้ไม่ใช่โจเหวยอันโจเหวยอันไม่ใช่คนลึกลับ
ฉันจะพิมพ์นะ หรอ นี่เครื่องวาดนะเห็นปะ ทำอะไรแปลกๆอยู่อย่าสัตว์แต่ว่าสอนอ่ะด่าใคร
นะพี่
แม่ด่า
และปลอดภัยแล้ว
ไม่ใช่หรอถ้าก็อยากให้รู้ว่าเขาทำในส่วนหนึ่งคนใด ต้องพูดไป
โจหวยอันทำการมีแผนในใจ
ดีทำเถอะ
คนที่คัดเลือกให้มาต่างเป็นสุดยอดในยุทธภพ
ทั้งชีวิตจะได้อะไร
ปล่อยพวกมันไป
ได้อย่างนี้แหละ หมูกระทะชีส
ข้าจะให้พวกมันมาติดร่างแหให้หมด
กินไหมล่ะ อ้าวเนาะอ้าวเอาเห็นเยอะวะ
นี่คือด่าน
ย้ายเอาไป
ข้าตกลงกับโจเหวยอันแล้ว
เดี๋ยวเหม็น
พบกันที่ลงเทส
แม่ทำยังกุ้ง ไอ้กุ้งที่ต้มมามันนั่งแกะอยู่
ข้างล่างมีทหารของตง
กุ้งเริ่มเลยมาแรกกุ้งให้กินแหละ
ข้าว่าเราไปทางลัดทางเล็กๆดีกว่านะ
มีโบนะ
ทำตามที่เจ้าบอก
ติดต่อได้เลยที่เบอร์
ด่านหยางกวนเป็นด่านใหญ่ยากจะรับมือ
ที่ตลาดเลยเนี่ย สตรอเบอรี่
ฉางอิงเซี่ยวพากองทหาร 500 คนไปดักที่หน้าด่านทราบครับด่านอี้เหมินเส้นทางเล็ก
ราคาส่งมีแพ็คเล็กด้วยแพ็คใหญ่ แบบใหญ่ แม่แกอาสารับส่งด้วย
พัฒนาคนไปมาก นำทหาร 2 กองไปดักซุ่มดอย2 ลูกไว้
หมายถึงว่ารับมาขายนะ กินกำไรไม่เยอะหรอก
ที่นี่คือด่านหลงเหมินด่านหลงเหมินเป็นทางออกที่สำคัญ
ที่อิจฉาส่วนมากนะทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรวยหรอก
ท้ายข้อคำสั่งให้ปิดด่านเข้าออก พวกเจ้าพาคนไปทางตะวันตกปิดทางเข้าออกทุกแห่งที่มี
บอกให้ แม่ฟัง
กองชาญฉลาด
หนังจีนที่เรื่องเราชอบเลยนะ
ไป
เรื่องอันนี้
น้อมรับคำสั่ง
เรื่อง อุ้ยเสี่ยวป้อชอบมาก ชอบมาก ยังวะ ให้ดู หมูกระทะชีสมา เผื่อว่าเด็กดูนะ แล้วไงต่อเด็กดูแล้วไงต่อมันก็จะเป็นแบบนี้ หมูกระทะชีสสุกจังวะยังไม่สุกมาก เป็นชีสยิ่งนะจ๊ะเมื่อกี้แกะมัชเมลโล่ให้นากินไม่ใช่มัชเมลโล่ ให้นากิน สังเกตคำพูดไหมว่ามั่นใจคำพูดจะแปลกไป ว่าทำอะไรจะระมัดระวังมากขึ้นนะ สอนไม่ยากถ้ารัฐบาลทำได้ เอกชนไม่ช่วยไง
มันเร้าใจเหลือเกิน
ซ้ำอีกรอบแล้วนะ
มาแล้วซาลาเปาร้อนๆมาแล้วจ้า
แม่ไม่รู้หรอก เราต้องทำพูดด็อกเตอร์ใช่ไหมล่ะ แม่งบัว บอกให้ถ้าไปตลาดไทยนะใครอยากไปนะ ต้องไปดูของเลย ผลไม้อย่างเงี้ยบุมอ่ะ ผลไม้สดของสดบุมอ่ะมาส่งแบบจากสวนเลยนะ เช่าเป็นแสนอะตอนนั้นไปนั่งคุยกับเขานะแบบว่าพี่เนี่ยเช่ามาแบบว่าเท่าไหร่เขาบอกเหมือนเป็นหน้าของตลาดอะว่าตลาดเนี่ยเหมือนว่าหน้าฤดูกาลอะจะเซ้งเป็นฤดูกาลอะเราไปนั่งคุยกับแม่เราไปรับมะม่วงใช่ปะไปนั่งคุยกับเขามานิสัยดีไม่มีอะไรหรอก ส่วนใหญ่จะมีสวนมีอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยนะรวยอยู่บางทีก็เช่าสวนมาส่ง บางทีก็รับมาจากเมืองนอกเนี้ยส่งนะแบบนำเข้ามะม่วงมาจากเขมรมาจากอะไรเงี้ยพม่าแม่บอกนะ